ความนุ่มเหนียวกลิ่นหอมอ่อนๆ คือเสน่ห์ของข้าวไทย ที่ผู้บริโภคทั่วโลกต่างชื่นชอบและให้การยอมรับถึงคุณภาพของข้าวจากประเทศไทย การกินข้าวถือเป็นส่วนหนึ่งในวิถีชีวิตของคนในประเทศไทย โดยข้าวสามารถแบ่งออกได้หลายประเภท ขึ้นอยู่กับมาตรฐานในการจำแนก เช่น นิเวศการปลูก การตอบสนองต่อช่วงแสง อายุการเก็บเกี่ยว ชนิดแป้ง หรือรูปร่างของเมล็ดข้าว ซึ่งจากที่กล่าวมานั้น สามารถแบ่งข้าวตามชนิดแป้งได้เป็น 2 ประเภทใหญ่ๆ คือข้าวเจ้าและข้าวเหนียวค่ะ แต่หากจะกล่าวถึงข้าวที่นิยมรับประทาน ข้าวเจ้าถือเป็นข้าวที่ผู้บริโภคส่วนใหญ่นิยมรับประทานในทั่วทุกภูมิภาคและทุกกลุ่มคนในสังคมไทยค่ะ โดยประเภทของข้าวเจ้าซึ่งเป็นที่นิยมของผู้บริโภคตามความต้องการของตลาดมีหลายประเภทด้วยกัน เช่น ข้าวหอมมะลิ ข้าวหอม และข้าวขาวทั่วไป สำหรับการตัดสินใจซื้อข้าวของผู้บริโภคนั้น นอกจากความชอบ รสชาติ กลิ่น คุณภาพการหุงต้ม และคุณค่าทางโภชนาการแล้ว ลักษณะข้าวสุกตั้งแต่ข้าวนุ่มเหนียว ไปจนถึงข้าวร่วนแข็ง ซึ่งมีความแตกต่างกันนั้น ทำให้ผู้บริโภคในปัจจุบันให้ความสำคัญกับการเลือกบริโภคข้าวขาวเพิ่มขึ้นด้วยค่ะ ข้าวขาวที่ผู้บริโภคให้ความสนใจในปัจจุบันมีอยู่ 2 ประเภทได้แก่ ข้าวขาวพื้นแข็ง และข้าวขาวพื้นนุ่ม ข้าวขาวพื้นแข็ง เวลาหุงต้มต้องใช้น้ำในปริมาณมาก เมื่อหุงสุกแล้ว ข้าวสุกจะมีลักษณะร่วนแข็ง แต่หากใช้น้ำในปริมาณที่น้อยเกินไป ข้าวสวยที่หุงได้จะยิ่งมีความแข็งกระด้างมาก หรืออาจหุงแล้วข้าวไม่สุกด้วยค่ะ สำหรับข้าวขาวพื้นนุ่มนั้น เมื่อหุงสุก เนื้อสัมผัสจะมีลักษณะนุ่มเหนียว ไม่แพ้กับข้าวหอมมะลิที่ขึ้นชื่อ เลื่องลือถึงคุณภาพความอร่อย ซึ่งปัจจุบันผู้บริโภคทั้งชาวไทยและต่างประเทศ ให้การยอมรับบริโภคข้าวขาวพื้นนุ่มของประเทศไทยเพิ่มมากขึ้น เนื่องจากคุณภาพ ราคา และความหลากหลายของพันธุ์ข้าว ที่สามารถตอบโจทย์ความต้องการของผู้บริโภคได้ทุกระดับ ข้าวขาวพื้นนุ่ม เป็นข้าวเจ้าที่มีคุณลักษณะพิเศษ เมื่อหุงสุกจะได้ข้าวสุกที่มีเมล็ดข้าวขาวนวล เรียงตัวสวยน่ารับประทาน ซึ่งเมื่อได้รับประทานแล้ว ก็จะให้ความนุ่มเหนียวและความอร่อยลงตัวค่ะ ข้าวขาวพื้นนุ่มที่นิยมปลูกและเป็นที่นิยมของผู้บริโภคมีหลายพันธุ์อาทิ พันธุ์กข43 และพันธุ์กข79ข้าวกข43 คือพันธุ์ข้าวขาวพื้นนุ่มที่มีคุณสมบัติข้าวสุกนุ่มเหนียว มีค่าดัชนีน้ำตาลปานกลางค่อนข้างต่ำ เป็นข้าวคุณภาพในกลุ่มข้าวนุ่มที่มีผลการวิจัยด้านโภชนาการร่วมกัน ระหว่างกรมการข้าวกับสำนักวิจัยคณะแพทยศาสตร์ โรงพยาบาลรามาธิบดี มหาวิทยาลัยมหิดล ซึ่งพบว่าคาร์โบไฮเดรตของข้าวพันธุ์กข43 นั้น มีลักษณะที่ทนต่อการย่อยได้ดีกว่าข้าวหอมมะลิ และข้าวพันธุ์อื่นๆ ที่อยู่ในกลุ่มข้าวขาวพื้นนุ่มด้วยกันค่ะ ลักษณะเมล็ดข้าว มีลักษณะยาวเรียวท้องไข่น้อย เมื่อนำมาหุงต้มรับประทาน เนื้อข้าวสุกจะมีลักษณะนุ่มเหนียว มีกลิ่นหอมอ่อนๆ รับประทานอร่อยค่ะ แหล่งปลูกข้าวพันธุ์กข43 นิยมเพาะปลูกในพื้นที่ภาคกลางและภาคเหนือตอนล่าง โดยแหล่งผลิตหลักคือจังหวัดสุพรรณบุรี ชัยนาท พิษณุโลก ซึ่งมีลักษณะเป็นนาชลประทานค่ะ ทั้งนี้คุณค่าทางโภชนาการของข้าวกข43 นั้น มีค่าดัชนีน้ำตาลในระดับปานกลางค่อนข้างต่ำ เหมาะกับบุคคลทั่วไปที่ต้องการรักษาสุขภาพ โดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าต้องการลดปริมาณน้ำตาล ให้หันมารับประทานข้าวกข43 แทน เพราะข้าวกข43 มีคุณสมบัติในการเปลี่ยนแป้งเป็นน้ำตาลได้น้อยกว่าข้าวหอมมะลิ และข้าวขาวพื้นนุ่มพันธุ์อื่นๆ ข้าวขาวพื้นนุ่มอีกหนึ่งพันธุ์ที่ขึ้นชื่อความอร่อย นั่นก็คือข้าวพันธุ์กข79 ข้าวสุกจะมีลักษณะสีขาวนวล นุ่ม เหนียว หุงขึ้นหม้อ จึงตอบโจทย์ผู้บริโภคที่นิยมรับประทานข้าวที่นุ่มอร่อย สำหรับข้าวพื้นนุ่มกข79 ให้ผลผลิตสูง มีลักษณะเมล็ดเรียวยาว ท้องไข่น้อย ให้รวงใหญ่ และเป็นข้าวที่มีอะมิโลสค่อนข้างต่ำ มีแหล่งผลิตในพื้นที่นาชลประทาน ในภาคเหนือตอนล่างและภาคกลางค่ะ
คุณสมบัติพิเศษของกข79นะคะ คือเขาเนี่ยจะมีคุณค่าทางโภชนาการที่ค่อนข้างสูงก็คือมีโปรตีน ธาตุเหล็กแล้วก็สังกะสีค่ะ อันนี้เราก็เลยแนะนำว่ากข79เนี่ยก็สามารถทานได้ทุกเพศทุกวัยเหมือนกันค่ะ
ปัจจุบันข้าวพื้นนุ่มได้รับความนิยมเพิ่มขึ้นจากผู้บริโภคทั้งในและต่างประเทศ จึงสอดคล้องกับความต้องการของผู้ประกอบการส่งออก ที่ต้องการทำตลาดข้าวพื้นนุ่มเพิ่มขึ้น และเพื่อทำตลาดในต่างประเทศ โดยเฉพาะประเทศจีน ฮ่องกง รวมถึงตลาดอาเซียน เช่น สิงคโปร์ และฟิลิปปินส์ค่ะ ดังนั้นรัฐบาลจึงมีเป้าหมายในการสนับสนุนให้ประเทศไทยเป็นผู้นำการผลิตและส่งออกข้าวและผลิตภัณฑ์ข้าวคุณภาพของโลก จึงได้ดำเนินการบรรจุข้าวพื้นนุ่มเป็นหนึ่งใน 7 ชนิดข้าวของยุทธศาสตร์ข้าวไทย เพื่อส่งเสริมและประชาสัมพันธ์ข้าวไทยให้เป็นที่รู้จักเพิ่มขึ้น สร้างการรับรู้ของผู้บริโภคทั้งภายในและต่างประเทศ ให้มั่นใจและเชื่อมั่นในคุณภาพของข้าวไทยนั่นเองค่ะ กรมการข้าวในฐานะหน่วยงานหลักที่ดูแลด้านการผลิตข้าวให้มีคุณภาพและตรงตามพันธุ์ จึงได้กำหนดให้มีเครื่องหมายตราพันธุ์แท้ เพื่อเป็นการรับรองข้าวพันธุ์แท้สำหรับให้ผู้ประกอบการรับรองข้าวในบรรจุภัณฑ์ที่จัดจำหน่าย สร้างความน่าเชื่อถือให้พันธุ์ข้าวในประเทศไทยตรงตามพันธุ์ มีคุณภาพและมาตรฐานที่ชัดเจน อีกทั้งยังเพิ่มความมั่นใจให้แก่ผู้บริโภคในการเลือกซื้อข้าว เมื่อสังเกตเห็นเครื่องหมายข้าวพันธุ์แท้ ก็มั่นใจได้เลยว่าเป็นข้าวคุณภาพได้มาตรฐานตรงตามพันธุ์อย่างแน่นอน โดยผู้บริโภคสามารถสังเกตตราสัญลักษณ์เครื่องหมายตราพันธุ์แท้ได้ที่บรรจุภัณฑ์ ซึ่งสัญลักษณ์เป็นรูปสี่เหลี่ยมข้าวหลามตัด ภายในประกอบด้วยสี่เหลี่ยมข้าวหลามตัด 9 ช่อง โดยใช้สีเขียวอ่อนสลับขาวตัดเส้นด้วยสีเขียวเข้มนั่นเอง ข้าวขาวพื้นนุ่มจึงเป็นอีกหนึ่งทางเลือกให้ผู้บริโภคสามารถเลือกซื้อบริโภคข้าวขาวคุณภาพที่มีคุณค่าทางโภชนาการสูง และที่สำคัญมาจากความตั้งใจของชาวนาไทย เพื่อให้ได้ข้าวคุณภาพส่งต่อไปสู่ผู้บริโภคทุกครัวเรือนของประเทศไทยและทั่วโลกค่ะ